สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพเจอกับผมอีกแล้วนะครับลุงจงครับวันนี้ ลุงจงจะพาท่านผู้ชมไปดูผลไม้ครับดูนะครับดูข้างหน้าผมนี่เอง ลูกใหญ่ๆสวยๆน่ากินน่ากินนะครับแต่มันกินไม่ได้ นะครับ มันเป็นต้นไม้ประดับนะครับมันเป็นต้นไม้ประดับนะครับ ใครไม่รู้จักบ้างครับ นี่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 ผมว่าไม่รู้จักกันก็เยอะเหมือนกันนะครับ งั้นลุงจงบอกเลยก็แล้วกัน น้ำเต้าญี่ปุ่น หรือว่าเราเรียกนะตามภาษาราชการว่าน้ำเต้าต้นนะครับไม่ใช่ต้นน้ำเต้านะครับเอ๊ะทำไมต้องเอาต้นไปอยู่ข้างหลัง <laughs> นะครับน้ำเต้าต้นนะครับหรือน้ำเต้าญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางนะครับก็สูงประมาณไม่เกินสิบเมตรนะครับขนาดกลางครับ ถ้าเกินไปก็คือขนาดใหญ่แล้วครับ นี่นะครับมันจะแผ่กิ่งก้านนะออกเป็นแนวราบนะครับ ใบจะสีเขียวสดนะครับเป็นใบเดี่ยวซ้อนกันนะครับ นะครับลูกก็เป็นลูกทรงกลม นะครับ ใหญ่ขนาดประมาณสักสิบห้าถึงห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ผิวเรียบ นะครับเกลี้ยงแข็งนะภายในมีเนื้อและเมล็ด แบนๆอยู่นะครับ อันนี้คือน้ำเต้าต้นหรือว่าน้ำเต้าญี่ปุ่นนะครับ แต่สำหรับวันนี้ลุงจงจะมาบอกสรรพคุณของเขา เกี่ยวกับ แก้โรคภัยไข้เจ็บนะครับ เขาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะนอกจากจะ ปลูกไว้ประดับหน้าบ้านหรือว่าประดับสถานอาคารสถานที่เขาก็มีสรรพคุณเหมือนกันนะครับมาดูกันเลยครับ หนึ่งครับแก้อาการปวดศีรษะนะครับ โดยใช้เนื้อในผลนะครับเนื้อในผลของเขาหรือใบสดนะครับนำมาตำหรือบด แล้วก็เอามาพอกไว้บริเวณศีรษะนะครับจะ หายปวดนะครับ แล้วก็โรค แก้โรคหืดนะครับใช้เนื้อในผลนะครับ แล้วก็แก้ไข้ ขับเสมหะ นะครับแก้การบิด ขับปัสสาวะ แก้ท้องเสียปวดท้องนะครับ แล้วก็ ใช้เป็นยาระบายนะครับแต่อย่ากินมากนะครับถ้ากินมากท้องเสียนะครับเพราะว่า มันเป็นผลไม้ที่กินไม่ได้แต่เอามารักษาโรคได้นะครับ ส่วนเปลือกต้นนะครับเปลือกต้นมีรสฝาดนะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มจะช่วยแก้อาการท้องเดินได้นะครับอันนี้คือเปลือกต้น และ นำมาต้มน้ำนะครับ ใช้ล้างแผลได้นะครับเปลือกต้นมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน แล้วก็แก่นนะครับแก่นนำมาต้มกับน้ำดื่มช่วยแก้อาการอ่อนเพลียของสตรีหลังคลอดบุตรนะครับ สตรีหลังคลอดบุตรก็เอาแก่นนะครับมาต้มน้ำกินนะครับ นี่ก็คือสรรพคุณของต้นไม้ประดับนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ลุงจง <laughs> ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบได้รับรู้กันนะครับถ้าหากท่านใด อยากจะนำไปใช้ประโยชน์ก็ ให้ศึกษารายละเอียดในการใช้ให้ดีก่อนนะครับถ้าไม่แน่ใจก็สอบถาม แพทย์แผนไทยก็แล้วกันหรือว่าเภสัชแผนไทยนะครับเผื่อมันจะ อันตรายนะครับเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่กินไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องระมัดระวังในการใช้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ลุงจงก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับลุงจงจะหาสิ่ง ใหม่ๆนะความรู้ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลุงจงสวัสดีครับ